โอเคครับผมว่าวันนี้อยู่กับผม Gamer Gus นะครับ ถ้าเสียงมันก้องไปก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้นะ เราก็จะมาแจกรหัสเกม Pes สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิม ไม่ต้องพูดมาก เราไปดูกันเลยดีกว่า รหัสนี้เป็นรหัสสำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะเอาไปปั้นต่อหรือจะเอาไปเล่นต่อนะครับ มันเป็นรหัสที่ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ เพราะเข้ามาสุ่มอย่างเดียว เล่นไปแค่อันนี้อันเดียว คนทุกคนก็ไปใครที่ได้ไปก็ไปปั้นกันต่อนะ เล่นแค่อันนี้อันเดียวนะ รหัสก็ สุ่ม ได้ Iconic Moment สองตัวนะ ก็มีแค่มาราโดน่านะ กับ โยฮันครับ มีแค่นี้ครับ แล้วก็นี่อาร์เซนอล ที่มีแค่ <laughs> มันเป็นรหัสใหม่นะ ใครที่เป็นมือใหม่นะ ผมแจกให้มือใหม่นะ แบบพวกที่ไม่มีรหัสเล่นนะครับ ผมก็จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ถ้าขายไปอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่า ขายไป มันก็ ถึงมันได้น้อยผมก็อยากจะขายนะครับ แต่ผม ให้ผู้ติดตาม อยากให้ผู้ติดตามครับ ให้คนเขามาติดตามเรื่อยๆนะ เราก็ทำไปเพื่อความสนุกนะครับ ของผม ผมก็ชอบทำคลิปอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรแจ้งแจ้งเตือนก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะมันไม่ใช่ของผมอยู่แล้ว ผมก็มาแจกนะครับ ให้ทุกคนแบบฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ เป็นการสุ่มนะครับของผมเป็นการสุ่มแจกนะครับผม ไม่มีการแบบว่าผมทักไปเบื้องหลังแล้วไปให้เลยนะครับ ไม่มีอย่างนั้นนะครับ ใครที่ได้ไปแล้วผมขอไม่แจกซ้ำนะครับ รหัสก็ ผมก็มีเยอะพอสมควรนะ เป็นรหัสมือใหม่เอาไปปั้นใหม่ นี่ก็ถือว่าดีนะครับผมมัน เหลือแพ็คนี้ครับ มันก็ผมสุ่มไปแล้วได้สองตัวนะครับสองร้อยทองครับ มีแค่สองร้อยทองครับ ผมเปิดได้มาราโดน่ากับโยฮันคัพเลยนะครับ สองร้อยทองเปิดได้สองตัวเลย นี่อิเนต้าครับขาดอิเนต้านะครับ ใครที่ไปเล่นนะ ปั้นใหม่ได้อิเนต้าแน่นอนครับ ได้แน่นอนเชื่อผมเลย เราก็มาแจกครับ อย่าอย่าทำกิจทำกิจทำกิจกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับ คือวันนี้ผมจะลงคลิปแล้วก็ปล่อยให้ผู้ให้ผู้ชมอ่ะมาติดติดตามผมจะ ทำผมก็ ให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาทั้งหมดนะ ผมก็จะเอาไปสุ่มคลิปหน้านะครับทำสุ่มแจกคลิปหน้านะ ผมจะไม่แจกแบบปล่อยแบบใต้คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าคนเล่นนะจะแย่งกันเข้าเรื่อยๆนะครับ จนไม่มีคนเข้าครับ มันจะเข้าเรื่อยๆจน ยังไงอ่ะ จนไม่มีใครได้เล่นนะครับ มันก็จะแย่งกันเล่นเล่นกันอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยไม่อยากแจกแบบ ปล่อยแบบปล่อยแจกตามคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมแบบแจกแบบส่วนตัวดีกว่า คนที่ได้ก็จะได้มีแบบคนเล่นมันจะได้แฟร์ๆกว่า ถ้าคนที่ไม่ชอบผมหรือยังไงก็เลิกติดตามไปได้นะครับผม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับผมก็กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์นะครับว่า อยากได้นะครับผม ผมก็จะซื้อชื่อส่งแจกนะ ใครแล้วผมจะคนที่ได้นะครับ ต้องแอดเฟซผมมานะครับ แล้วก็แอด แคปรูปแคปรูปช่องผมนะครับ ผมก็จะได้รู้ว่าเป็นใครนะครับ และติดตามหรือยังครับ แต่วันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะครับ